สันพ่อกับแม่ญาติกิน <laughs> พ่อเปิดเปิดยากแท้ เดี๋ยวได้พ่อตุ้มไปตลาดแม่อุ้มจะทำกับข้าวไว้รอ2 วันนะคะจันทบุรีระยองไม่ได้ไปกับเขานะคะไปไม่ไหวค่ะร่างกายไม่ไหวเมื่อคืนนี้ไปไม่ไหว ลูกเพิ่งรู้ว่าล่มแล้วปากมันแตกเห็นไหม มันมีเหมือนมีเป็นหนองขาวๆเคลือบข้างในน่าจะฟันกระทบก็คนล้มอะเนาะหาว่าปากดีได้อยู่อ่ะสั่น ที่ไหนนะตรงนี้นะคะแบบมันโนมันมีเลือดซิบๆด้วย ก็น่าจะไปทั้งหมดนั่นแหละ แล้วเมื่อคืนมีไข้ก็เลยวันนี้ก็เลย กินยาอยู่บ้านกินยามันไม่มีอะไรค่ะตัวเราไม่มีอะไร เพียงแต่ว่ามันอักเสบมันระบมเยอะ ปากเป็นหนองของข้างในกับพงเกียมน่าจะกระทบกับฟันหรือเปล่า เจ็บมากเลยวันนี้เจ็บเริ่มเจ็บเมื่อคืนเริ่มรู้สึกตัวว่ากินแล้วอุ้ยทำไมฉันเจ็บ นี่พูดก็แบบเจ็บๆเนี่ยแต่ เมื่อคืนยืนไล่แบบไข่ ใส่คูเนียนหน่อยนึง
อืม
เราไปได้เมื่อคืนก็เลยใส่แล้วหน่อยนึง
คนปุ๋ย
พี่พะเยาขอบคุณนะคะมาจากนู่นเลยสุพรรณบุรี
อีคน
โอ้มาไกล ไปทุกงาน
คนปุ๋ยหัวอีคนปุ๋ย
ดีขึ้นบอกค่ะคุณพี่เป็นไข่อยู่ลุง แต่ว่าเหงื่อซึมแล้วเหงื่อออกแล้ว มันอักเสบมันก็น่าจะเป็นไข้เพราะแต่ว่าหัวเข่าข้างสงสัยว่าทำไมเวลาอยู่เฉย มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อ่ะเดี๋ยวให้เขาแล้วงานก่อน ค่อยกลับอุดรมันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปวดนะไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันขัด มันตึงมันยางยากแหมมันเป็นอย่างวะ หรือว่าข่อยเพิ่งจะรู้สึกมือคืนนี่กับมือนี้มือที่แรกมันไม่รู้สึกไง
สบายง่าย
วายข่อยขึ้นยางขึ้นยางลงได้อยู่น่ะ11 โมงเด้อพวกเจ้าไปได้ปลุกลูกขึ้นรถ
มันสบายง่ายต้องได้รับการผ่าตัด
ว้ายจะเป็นเคสใหญ่เลยเหรอ
แล้วก็นั่งวีลแชร์
ว้าย รับไม่ได้บอมันมีทาง ขันใหญ่มันนี่ยางเดี๋ยวบอกพอบ่แม่นมันจะต้องแบบ นั่นแหละ เสร็จงานที่จันทบุรี ไม่ต่อแม่อุ้มไม่ได้ไป ต้องกลับมารับแม่อุ้มอยู่ดีต้องมาบ้านอยู่ดีจะไปต่อไม่ได้เพราะแม่อุ้มอยู่ไปไม่ได้
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
บ่แม่นมาหน่อยฮะ
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะแม่อุ้มเดี้ยงแล้วมันไปไม่ได้ไงเมื่อคืนรู้เลยว่าตัวเองไม่ไหว นางบอกไปแบได้อยู่แต่ว่าเสียข่อยแบบเดินทางไกลๆมันบวมหัวเข่ามันบวมมากไง สภาพมันไปได้ รู้ตัวแล้วล่ะถึงยอมจอดแล้วไงไปเมื่อคืนนะรู้ตัวว่ามันต้องจอดแล้ว ก็เลยต้องจอดค่ะ จอดสัก 2-3 วันก่อนแล้วเจ็บด้วยเพราะว่าข้างในปากแตก ว่าปากอยู่เขาเป็นอย่างไร แล้วก็ตรงนี้มันยังระบมอยู่ โอ้ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่เห็นจุดที่มัน อยู่ข้างในด้วย มันก็น่าจะพิษอันนี้ด้วยเป็นไข้อะไร มันฉีก ข้างในกระพุ้งแก้มอ่ะ สมควรใช่ไหมแต่กินกาแฟก็ว่าแล้วเสียบๆแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคหรอกแต่เพียงแต่ไม่อยากเดินทาง ขามันบวมเมื่อคืนเนี้ย
ไม่ใช่อุปสรรค และอุปโลก มันเป็นจริงๆ
นี่มันปวดไงมันปวดเราพี่
แล้วว่าตรวจเช็คสะโพกให้
คือผัวมีแต่ไร้สาระค่ะไม่เคยมีห่วงจริงจัง
อืม
ห่วงจริงจังอย่าเบ้าเหรียญศูนย์ ต้องพาไปอีหลี
แม่
ไม่ใช่ปล่อยไว้
อ๋อพาไปมื้ออื่นก็ได้แล้วมาแต่ ระยองเล่นเดิก
ว่าหยอกว่าหยอก บ่แม่น
ระยองเล่นเดิกอยู่
พูดแต่จะแบบมาลวนลามพูดจาแบบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยมือยังดีอยู่
เลื่อนล่ามจังเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ อย่ามาพูดใกล้เรื่องพวกนี้ไม่ชอบ
เรื่องอะไรอีก
อย่ามาพูดลามกใกล้
เออ ล่ามมองยังไง
ของเริ่มระบมค่ะ เริ่มเบื่อผัวด้วยจะไปหาหมอด้วยทำไมเป็นโรคเบื่อขี้หน้าผัวมากถ้ามันไปได้
ปวดเร้าวลงสะโพก เจ้าของเว้ากันว่าสะโพกอยู่ ข้อยบอกว่าเดี๋ยวข่อยนวดให้ ลามกจั่งใดวะเจ้าคิดไปหลายบัดนั้นนะ
เอาแนวให้มากินนะแล้ว
ยิ้มแล้วเบิดแล้ว
อย่ากวนประสาท เดี๋ยวที่จะเป็นยังไงจะเป็น ระบมอยู่ค่ะ ก็ไม่ไปอ่ะวันนี้ไม่ไปไม่ได้อ่ะ คนหนึ่งเจ็บอยู่คนหนึ่งกวนประสาทกวนประสาทได้ตลอดเวลา
อ่าเอาละเอาละ
เมื่อคืนข่อยกับอุตส่าห์ไปยืนไล่มันแล้ว
บ่แม่นอดซะ
แทนที่ไปไล่เมียมันแล้วไปไล่นะ ไปไล่เพิ่นมันได้เบิ่งเด้อ
อืม
เข้าใจป่ะ
โอ้ยต้องพักผ่อนตัวเวลา
นั่น
ขับรถทางไกลเนาะ
ผู้ใดเนาะไปจันทบุรีมื้อแลง บ่ได้เบิ่งแท้ละสองมื้อของเจ้าจันทบุรีระยอง
อย่ากวนอย่ากวนเด้ออย่ากวนกันเด้อ
ระยองเขามีคนไปใช่จ้ะ
อย่ากวนกันเด้อ
สวัสดีค่ะ ระบมค่ะเพิ่งรู้ว่าข้างในมันปากเป็น นั่น ปากซีด ก็เลยสูนให้ผัวอยู่เนี่ยพูดเล่นพูดหัวอยู่เนี่ย
จักสิสูนได้หยังล่ะเนาะ
ทั้งไข่ทั้งสูนทั้ง เป็นไข่บ่สูงเลยไข่ต่ำๆอ่ะ
ฮ้วย
ก็เลยหงุดหงิดมันมึนหัวไง
ไข่ต่ำกับโรคไตแล้วเนาะ
สงสัยจะต้อง ซ้ำในแล้ว สิบ่ซ้ำในตุยหนาซะบ่เนี่ย ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณนะคะจิ้มกาแฟมาได้เลยค่ะ ยังสามารถขายกาแฟได้อยู่ ตะกร้าที่ปักหมุดคือกาแฟนะคะ
ใจเย็นๆ
ตะกร้าที่1ที่2กาแฟ295นะคะพาราน้องตะกร้าที่3 275สบู่3ก้อนนะคะตะกร้าที่4คือ675นี่คือมาร์คทองคำอุ้มรักนะคะ จิ้มมาได้เลยมา จิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลยลูกสาวก็นอนเดี๋ยวคอยที่ได้หลับตาคือรถกันตัวแบบเขาจะไป check sound พ่อเอากระดาษกับปากกาไม่ได้เขียนให้ว่าที่ต้องใส่ซื่ออย่างไง จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มมาได้เลยกาแฟนะคะ สวัสดีค่ะกาแฟใครหมดก็จิ้มได้เลยนะคะ2กระสอบก็ยังอยู่ที่295เด้อไม่ถึง3ใบแดงนะ โอ้ใบเล็กเนี่ยจำได้เขียนได้นะ เป็นมึนๆหัวอยู่ ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปกับใคร เส้นไล่สิ แกง พ่อกะทิเอากล่องใหญ่
อืม เขียนละ ตั้งงาน
ไก่ตอนจะซื้อร้านจะซื้อไก่แบบนี้
หืม
สะโพกเลยอย่างนั้นไก่
แล้วแต่แม่สั่งมามีเบิด
เอาเป็นเนื้อจะมาแกงเลย
มีเบิด
ติดสะโพกก็มันจะมันพิจารณาเอา
อืม
เป็นเนื้อไก่เลยเอาเนื้อมานะไม่เอามาตัวนะ สักหนึ่งก็พอได้ ปีกกลางปีกบน ไว้ต้มยำ แต่ประมาณ2เอาไว้แล้วอย่างละหนึ่งดาปีคำไปบนไว้ทอดไว้
โอเค
ฟักทองไม่ต้องเอาหน่วยใหญ่ไร
อืม
เอาพอดี กลางๆ
สุก
ก็กลางๆทำแกงได้ ก็น่าฟักทองเท่านั่นแหละแก่นั่นแหละก็ไม่สุกมาก เมื่อคืนมาจากงานก็เป็นไข้คือกันเอาเตี้ย มันตากฝนน้ำแต่ของหนูมันระบมมันเจ็บมันเริ่มร้าวตรงเนี้ย มันน่าจะลงแรงตรงแขนด้วย ก็ซื้อน้ำตาลปี๊บให้หน่อย
อืม
มาสักครึ่ง
อืม
มีใบแรก จิ้มมาได้เลยนะคะจิ้มมาได้เลยกาแฟนะคะ แล้วก็ใบนี้ น้ำพริก สีแดงๆได้แกงเผ็ดโอเคป่ะ
อืม
เอามาเป็นขีดจะขีดก็ได้2 ขีด 3 ขีด
อืม
3 ขีด แกงเผ็ดนะ
อืม เขียนไว้รถเขาจะรู้อยู่ดอก ร้านค้า
พริกชี้ฟ้าแดงเขียว ใบมะกรูด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลย ใส่ใบอย่างวะแมงลักหรือว่าผักอีตู
โหระพา
โหระพา ประมาณนี้แหละ หอมใหญ่ สุดมาไปนะ
อืม
หอมใหญ่มะเขือเทศใหญ่ อย่าลืมแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ ขนมจีน ถั่วไม่ต้องอะไรเลย
ช่วย
ถั่วฝักยาวพอจะยำขนมจีนไม่อุ่น
อืม
ถั่วฝักยาวสัก2 กรัม สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะ มันจะลืมได้
หนึ่ง
ถั่วฝักยาว2 กรัม
สอง
ผักชีลาว ผักลาวๆที่ข่อยว่ากิน แล้วก็ แตงกวา
ข้อยก็มักกินผักลาวๆเลย ผักอันนั้น ผักขาวๆ
ประมาณนี้แหละแล้วแต่ผักตามใจชอบ แต่ในเช้านี่ ของที่จะกิน ต่างหากเลย
ต่างหากมีติเอามา
อันนี้จะไว้
ต่างหาก
ถ้าจะกิน สลัด ไข่ตุ๋นญี่ปุ่น
อืม
เอาโยเกิร์ตมา
อืม
กล้วย เจ้าอย่างยังจะกระซื้อมา
อืมบ่ยาก
โอเคตอนนี้ในเซเว่น
อันนี้คือสิซื้อมากินผู้เดียวซื่อ
อันเนี้ย
สามแผ่นแรก
สามแผ่นแรกจะทำไว้ให้กลับมาจะได้กินกันไง สั่งแล้ว2 กระสอบขอบคุณนะคะแม่อุ้มเซรั่มไม่มีขายแล้วใช่ไหมพี่วิมลเดี๋ยวกำลังเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยน packaging เปลี่ยนปรับ product อยู่เรื่องของครีมเรื่องของเซรั่มเรื่องของกันแดด ให้มันแบบให้มันโอเคที่สุดนั่นแหละ ให้มันออกมาเป็น product ที่มันเป็น skincare full counter เลย นอกจากจะมีสบู่แล้วมีมาร์กแล้ว skincare ต้องดีด้วยต้องครบวงจรตอนนี้ปรับอยู่รอสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณนะคะกินได้เลยค่ะใครอยากจอยอยากสวยกินได้เลยบอกเลยสโลแกนของอุ้มรักคือจอยสวยใสหน้าขาวใส เราจะต้องจอยผิวดี จอยแล้วก็ผิวดีค่ะ <sighs> ไม่ได้นะฉันจะมาป่วยจะมาเดี้ยงไม่ได้นะเนี่ย อ่ะกินแล้วก็ไปเลยนะกลับมาจะได้เตรียมของเอานี่ไปฝากก่อน
อืม
ไปเซเว่นก่อนก็ได้
อืม
ประมาณนี้แหละ จิ้มมาได้เลยค่ะ15คือ
อืม
นี่คือใช้งาน ตรงนี้ แค่นั้นแหละ กินแล้วก็ไปได้มันก็ช้า สวัสดีค่ะโบวี่สวัสดีนะคะสั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ มึนหัวมองไม่ค่อยเห็น น่าจะพิษไข้แล้วแหละมันก็เลยมึนหัวอยู่ วี ขยับตัวซิก็ได้ห้องเวอร์เวอร์ไว้ แย่แล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพูดคุยกันได้ค่ะเคาะจอเข้าใจกันเข้ามาได้ ใครอยากกดตะกร้าก็กดได้เลยตะกร้าที่1ที่2กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่เป็นลูกค้าใหม่ไม่รู้ว่าที่ปักหมุดอยู่คืออะไรเป็นกาแฟนะคะกาแฟกินแล้วจ่อยกินแล้ว ขับถ่ายดีเตาเผาดีผิวดีแล้วก็ ช่วยให้เอาห่วงยางออกอย่างเลิศอย่างดี มันเป็นไงบ้างคะก็ระบมแล้วมันเป็นไข้เมื่อคืนก็ยังมีอยู่ต่ำๆอยู่แต่ว่าเหมือนเหงื่อออกแล้ว กินยาไปแล้วนะคะ มันระบมเยอะนะมันลงเยอะแรงจริงลงแรงจนยูกิตกใจ ก็น็อกไปเลยนั่นแหละ เพราะว่าข้างในไม่รู้ว่าปากฉีกด้วยข้างในมันนี้ตอนนี้มันเริ่มเป็นอะไรนั่นนะ มันมีอย่างก่อน ขาวๆอ่ะ ต้องไปเอายามาทาเพราะมันเจ็บปวดเสียบนะเนี่ย มันน่าจะโดนฟันกระทบแต่ว่ามันไม่ช้ำแปลกว่าเป็นคนที่หน้าช้ำยาก ถ้าเป็นขาเป็นแขนจะช้ำง่ายแต่ข้างในมันตุยๆไหม ข้างใน ตรงนี้ก็หัวโน มี มันโนโนอ่ะเพราะว่าฝั่งนี้มันโดนกระแทก เหลี่ยมตรง ขอบคุณค่ะแม่กุ้ง ไปเมื่อคืนว่าไหวยืนแทบว่าไหวอะ งานสองก็พอดีเขาไลฟ์อยู่แล้วเพราะตุ้มเขาไปไลฟ์อีกลงรถไม่ได้เลยเมื่อคืนงานที่สองถามแม่สิแม่หลายคนที่มาทักเริ่มขยับตัวยากมากเมื่อคืนลงรถไม่ได้ หายไวๆนะคะห่วงใยขอบคุณค่ะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกหักนะมันระบม ทุกคนมันก็มันลงแรงอะเนาะมันก็จะมีบ้าง นั่งรถนานๆมันรู้สึกขาบวมก็เลยไม่อยากนั่งจันทบุรีก็ไกลพอสมควรอยู่ เมื่อคืนมาถึงนี่ตี 2ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ มาป้อนข้าวหลานมาอีหยังอีก สงสารหลานพ่อมมันก็ว่าเท่าไหร่มันก็นอนไปในร่างได้อยู่พ่อแม่มันเบิ่นเว่อ หลานยังกูรูคีรีอยู่กินข้าวแล้วพี่น้อง อยู่บ้านน้ำหลานว่าซั่น เฒ่าแก่มากเหรอเขามีลูกคนก็จะอยู่เลี้ยงลูกคน ขายของไปติทำหน้าที่คนละตำแหน่งแล้ว ค่อยก็จำเป็นต้องหาคนเพิ่มละต่อไป ใช่น่าจะหลายวันเลยล่ะค่ะ มันยังยากมันยังยากอยู่มันขัดอยู่ เดินลำบากอยู่หัวเข่าข้างซ้ายนี่คือหนัก เหมือนมันเคลื่อนด้วยเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าไม่โอเคแม่อุ้มต้องไปเอ็กซเรย์ เดี๋ยวจะเดี้ยงถาวรเดี๋ยวผัวจะดีใจ
โอ้บ่ดีใจเด้อเว้าไปทั่ว ข้อยเคยเป็นจั่งซั้นอยู่ติ
แต่เราแต่ได้เมียใหม่บ่สู
โอ้
เมียใหม่ใกล้ฉันมันจิ้มเรา
ย เว้าไปทั่วโอ้ คือบ่พอใจคำเว้าเลย
อยู่น้ำกันกับกาตากันเนาะ มันก็เลยว่ารู้สึกว่าแบบมันรักกันจังซี่แหม รู้สึกมันจะดีใจไหมเนี่ย หายไวๆจ้าขอบคุณค่ะพี่วันนีมาร์กหน้าหรือยังกินกาแฟหรือยังมาชนแก้วมาเร็ว มาค่ะมาค่ะ สู้มือนี้ข้อใจไปแล้วมือนี้กับบวมนี่นี่อักเสบเนี่ย คอ ล่ม ขอบคุณนะคะเอามือนี้ก็ได้ดีนี่มือขวายังใช้ได้งานได้ดี มันลงฝั่งทางนี้ น่าจะหนักฝั่งทางนี้ ใช่ค่ะแน่นอนคิดว่าอันนี้ เดี๋ยวเขาบอกมันไม่โอเคก็เดี๋ยวก็ไปเอ็กซเรย์ดูอีก แต่ดูแล้วโดยรวมมันก็โอเคไงเมื่อวานก็ยังเหมือนจะหลั่นล้าแต่ก็ไม่หลั่นล้าไง ไปยืนไลฟ์แล้วเริ่มเป็นไข้หรือว่าเอ๊ะฉันตากฝนเขาไม่ใช่ระบมนั่นแหละตากฝนแล้วจะไข้ขึ้น เมื่อคืนน้ำก็แบบ ก่อนที่จะเข้างานอ่ะงานเมื่อคืนงานแรกอ่ะ มีซานเป็นล้านปูนเนาะน้ำหองหงมาสั่นมันตกพอออกจากงานนั่นตกแห้งบักคักจนบ่เห็นทางพอไปงานที่สองของป่าชันใจ ไข้แน่บ่ตก
ตกละทางเลยสิ
ตกละทางเลยเสีย กำลังมาร์กอยู่ค่ะมาร์กแล้วเป็นยังไงกาแฟกินเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยแล้ว เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวแก้วพียูจะมีให้ จะมีเล่นเกมถูกใจ จะมีถูกใจ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามไปที่คุณนกยุรดาเพราะว่าคุณพีพีกับคุณยูเขาอยากได้แก้วใบใหม่ เขาบอกว่าเอ้าทำไมฉันไม่มีคอลเลกชันนี้ ลืมเอาแต่เงินให้เขาเอาแต่เงินกำไรแก้วให้เขา บ่เอาแก้วให้เขาแต่ว่ามันเป็นคนฟุ้งฟิ้งแล้วมันไม่เห็นแก้วทำไมพี่ไม่มีแม่วะท่านเอาอยากได้ก็สั่งเดี๋ยวจะทำเพิ่มเผื่อให้คนละอันแต่คุณยูเขาก็มีอยู่แล้วไงอยู่บ้านก็ไงแต่เขาอยากไว้ที่ห้องเขาก็บอก โอเคเดี๋ยวเอาให้คอลเลกชันใหม่แล้วกันแจกกันคนละคู่แล้วกันคู่นี้พ่อกับแม่ได้กินไปแล้วไม่อยากเอาให้ที่เราใช้แล้วไงเพราะกินโชว์ไปแล้วไง เขาบอกหารูปดีๆเด้อเขาบอกหารูปฟินๆเขาบอกนะ